ตอนนี้มาทำงานทุกวันพี่ฟงไม่ได้มองว่าตัวเองมาทำงานมาทำหน้าที่
คือถ้าทำหน้าที่แล้วแล้วมันมีความสุขมันมีงานปนกับหน้าที่แล้วก็มีใจที่มาทำตรงนี้ มันมันบอกไม่ถูกมันเหมือนเหมือนมีความมีความสุขเหมือนทำหน้าที่ของคนคนหนึ่งอะที่เกิดมาเป็นคน ที่จะต้องมาทำหน้าที่ของความเป็นคนด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ การทำสิ่งนี้มันเหมือนกับว่า คนไข้เนี่ยเราต้องขอบคุณนะ เราคิดว่าเราให้คนไข้เราไม่ได้ให้คนไข้กลับให้เรามากกว่าที่เราให้เขาเราคิดว่าเราให้อะมันเป็นสิ่งแค่นิดเดียวแต่คนไข้ให้เราทำความดีคนไข้เป็นครูสอนเราให้อะไรเราหลายๆอย่างให้ให้ความสุขเราด้วย
พี่ประทับใจอะไรพยาบาลคนนี้
คือเป็นคนที่ทำงานด้วยใจ คือมันมีความรู้สึกมันมันมองแววตาแล้วมันเห็นความอบอุ่น ที่เรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมิตร คือไม่ไม่ไม่ได้เป็นเฉพาะพยาบาลอย่างเดียว แต่มีจิตใจที่ คิดดีแล้วก็อยากช่วยเหลือเราจริงๆ มันมันสัมผัสสายตาได้
เขาเขาไม่เลือกไม่เลือกปฏิบัตินะ ว่าคนนั้นมีเงินคนนี้มาแบบไหนแบบไหนอะนะพี่ฟงนะ คือไม่ว่าสภาพไหนมาพี่ฟงก็ <laughs> เหมือนกันทุกคนน่ะ
พี่ฟงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานจริงๆทั้งในเวลาและนอกเวลางานแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเกิดว่าใครมายืนในจุดนี้บางคนก็หวังผลประโยชน์บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนตัวพี่ฟง จะไม่มีส่วนนั้นจริงๆ
แรงบันดาลใจในการทำงานของพี่ฟงหรือว่าสิ่งที่พี่ฟงยึดนี่ มีอะไรบ้างคะ
ก็อันหนึ่งก็คือเดินตามรอยพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์ โดยที่ ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่งอันนี้เป็นคติประจำใจเลยตั้งแต่แรก แล้วก็ทำมาตลอด เราคิดว่าเดินไม่ผิดทางก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำตรงนี้แล้วก็ทำด้วยใจจริงๆแล้วเราจะค้นพบสิ่งที่มีความสุขค้นพบความสุขของวิชาชีพค้นพบความสุขที่แท้จริงของคนว่าอยู่ตรงไหน
ท่านผู้ชมครับใครก็ตามที่ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยที่รุมเร้ามักจะไม่ได้ต่อสู้เฉพาะกับความเจ็บป่วยทางกายเท่านั้นนะครับแต่ว่า ต้องเผชิญหน้ากับการเจ็บป่วยทางใจด้วย นั่นก็คือหมายความว่าใครที่ป่วยกาย ใจก็มักจะป่วยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยนะครับ ก็ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยทั้งทางกายและความเจ็บป่วยทั้งทางใจของผู้ป่วย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การดูแลผู้ป่วย ถ้าหากว่ามองเขาเป็นผู้ป่วยไข้ ก็ อาจจะได้รับการปฏิบัติแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่ายังมองเขาด้วยจิตใจ ที่มองเพื่อนมนุษย์เป็นมนุษย์ ใช้หัวใจความเป็นมนุษย์ในการดูแลเยียวยา มิติของความดีงามที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร พยาบาลแม่พระของเราได้แสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วในรายการคนค้นคนคืนวันนี้นะครับ
สิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการเก้าสนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ที่นี่หมู่บ้านขุนห้วยนกกกค่ะ หมู่บ้านท่ามกลางขุนเขาและสภาพการเดินทางที่ห่างไกลและยากลำบากนะคะ แต่ยังมีน้องๆกลุ่มหนึ่งค่ะ จากสาขาวิชาธุรกิจการบิน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ ซึ่งพวกเขาให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาของเด็กๆที่นี่นะคะ จึงรวมตัวกันจัดกิจกรรมดีๆขึ้น ภายใต้ชื่อโครงการ การบินสานฝันปันอักษรณศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ สิ่งที่พวกเขามอบให้เด็กๆที่นี่นะคะ ไม่เพียงแค่อาคารเรียนและการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เท่านั้นค่ะ แต่พวกเขายังได้ต่อเติมรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความสุขให้กับเด็กๆที่นี่ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่ครับในวันอังคารหน้าสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยมอบทุนชีวิตจำนวน ห้าพัน บาทให้กับคุณการดาวศรีตุลาธรรมกิจ เชิญชมเทปบันทึกภาพพิธีมอบรางวัลคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่สองพลังแห่งความดี ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สี่ทุ่มยี่สิบนาทีเป็นต้นไปทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
คนเยี่ยงนี้คือคน ที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ตอน